สาวบ้านต่างๆเนาะ สาวบ๊อบบี้
บ่แม่น
ปีใหม่ สาวปีใหม่ อ้าว <laughs> ลืม
มึงเว้าหยังซะกิน
สาวบ๊อบบี้
คนละคนกันบ่มีอยู่เพื่อนมาเลยว่า
บ่แม่น ดังอยู่
มันอายคนนี้เด้อค่ะนี่ดูจักบ่
แสดงว่าดังอยู่ต่างประเทศ
อาโก
นี่เด้อค่ะ มือกล่องเลยค่ะ
ไอ้หูเชยเห็น
ฮู้แล้วบอกมันกี่นี่ เจ้าสลาดเนาะ <laughs> บัดอยู่เต็มแต่นอนเลยก็ไปเช็คบิน สบายดีทุกคนเนาะตอนนี้เราก็อยู่ที่ บ้านของน้องชุกและก็น้องน้อยเนาะเฮามาเบิ่งกบเบิ่งเขียด
สบายดีพี่น้อง มานั่งฟังเสียงกบเสียงเขียดยามแลงท่านผู้ชม
คำแสงสิพาเฮาไปเยื้องคลิปแรกนี่อยู่ช่องเฮาเยื้องกบ
ตอนแลงตอนแลง ตอนแลงเนาะไปติดตามชมมันคลิปต่อไปก็ไปติดตามชมคลิปก่อนเนาะไปยังกบยังเขียดท่านผู้ชมถ้าเบิ่งถ้าชมเนาะ
ซึ่งสิเป็นได้แล้วทีมงานดีๆพาไปมื้อแลง
เป็นหยังเสียงเป็น เสียงขอบ่
คอแหบ แข่งพลนะเด้
กูเป็นหวัดกู
แข่งพลเนาะฝนตกเด้ แม่นบ่เสี่ยว ฮะ แม่นบ่
เด้คนไทย
ควันไฟหรือฝน
คนไทยตัวนั้นมันไป ตื่นตรงนี้
เออ
นี่เนาะธรรมศาสตร์ท่านผู้ชมเนาะ
ก้นใหม่
แบบธรรมศาสตร์ป๊าดโธ่
เสริมก้นมาใหม่ ธรรมศาสตร์หล่อ มาสิจับไปนี่วะ
จับเอา
ทุกคน มึงสิออกไปนอกบ่หรือว่าเบิ่งนี่ เบิ่งบรรยากาศเบิ่ง
เออเอาอะไรจะยาวเอาหนอกวะ
เสียงหยังเนี่ย
อันนี้อันเสียงเขียด เขียดมักเขียดมัก
เขียดมักนาวบ่
เออเขียดอันโตเป็นปูลูนี่โคอันนี้
เออ
แวดแวดแวดบ่อยากเสียงกบได้ท่านผู้ชม
เอออันโต
ไปออกไปย่างหน่อยหนึ่งปะ โคตรได้เลย ตอนแรกนี่เขาบอกว่าคักคักเลยตอนแรก
กบบ่ อ้าว ทุกคน
มันสมานเด้แท้
เบิ่งซื้อเลขเบิ่ง ซื้อเลขเบิ่ง
สิเลยสิเลย
ซื้อเลขเบิ่ง
ใบแซนก็บ่เนาะ เป็นใบ 2,000
ไปแซงกันบักหน่อย
ล้างเอาล้างเอา
3575บ่
ใช่เลย
735โอ้สิบอกให้เขาซื้อให้ก่อน
735 735 35แม่งยังวะเด็กยัง
เลขแบะ
ไป
ไป
มาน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 
สิซื้อจักหน่อย
ฟังเสียง มึงยามันห้องอยู่นี่เจ้านี่กบมาออกมาถ่ายมึงยา
มึงถ่ายกบ
บ่มาถ่ายห้องน้ำมึงยานี่นะ มันห้องอยู่แถวนี้
อย่าพากอย่าพากให้มันไปคนเดียว ລ້າງກໍງາມແລ້ວແຫຼະ ເງິນມັນຢູ່ໃນສະພາວະໃດກະສຳຄັນ. ອ້າວ ບໍ່ແມ່ນນະ ມີຄ່ານະ.
2,000 ກີບນີ້
ອັນນີ້ຫັ້ນແຫຼະ
ອາດເຮັດໃຫ້ຊີວິດຂ້ອຍປ່ຽນໄດ້ນີ້ ອາດໄດ້ 400 ລ້ານນີ້.
ຄືວ່າຊະ ໄປຊື້ເລກ
ເລກຫົກໂຕ.
ນີ້ແຫຼະ ມີແຕ່ 2,000 ເລີຍສານ 3,000 ກໍໄຜບໍ່ໄດ້ ທຸຍ.
ພັນດຽວບໍ່ແມ່ນຖືກນະ.
ບໍ່
2,000 ເນາະ 2,000 ກີບບໍ່ ຫຼື 2,000 ບາດ?
2,000 2,000 ກີບ 2,000 ບາດກໍຄືກັນ ສານ 3,000 ບໍ່ໄດ້. ຊິພາໄປໃສນີ້ ຄຳແສງນີ້ ພາເລາະເນາະ. ເອົາຈັກນາທີ 8 ນາທີຫຼື 9 10 ເນາະ.
ພາທ່ານຜູ້ຊົມເລາະ ອັນນີ້ເບິ່ງຊື່
ໄປຫາຖ່າຍແຖວຜູ້ເລາະຜູ້ ນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ.
ນີ້ບໍ່ເສຍກຽດ ຊອກຫອກ ນີ້ຂຽດຕະແອກເນາະ. ແຈ້ງຢູ່ຊະ.
ແຈ້ງຫັ້ນແຫຼະ.
ແຕ່ວ່າຍາວເລີຍນະ.
ຊິໄປຕັດຫຍ້າບໍ່?
ໄປຂຽດງົວ ເຈົ້າງົວເຂົາເຄາະນີ້.
ເອົາຍາວເລີຍ.
ຄຳຊີກັບ
ໃຜມານີ້?
ມາເອງບໍ່? ມາ
ຄຳຊີໄປໃສ? ໄປຖ່າຍຜູ້ສາວເລກບໍ່?
ຊິອອກໄປຊື້ຂອງກິນເນາະ ມາກິນແລງເນາະ ເພິ່ນວ່າຊິໄປຊື້. ແມ່ນນະ ບາງເທື່ອຢ່າມັນຖ້າບໍ່ໄດ້ນະ
ເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ ຖ້າບໍ່ໄດ້.
ເປັນຫຍັງ?
ເພິ່ນວ່າບໍ່ຂີ້ແນວນັ້ນຊະ.
ມືດບໍ່?
ບໍ່ມີແສງແລ້ວແຫຼະ. ມັນອາດຊິບໍ່ໄດ້ຖ່າຍດອກ ມັນຈະອອກໄປຊື້
ລົງເກືອກເບິ່ງ ເຮັດໃຫ້ໄຫຼ.
ແລ້ວກໍຊື້ ມັນຊິໄປຊື້ໂຄມເນາະ ຊື້ຂອງກິນມານຳ ຊື້ໂຄມເຍືອງ ເຍືອງກົບຕອນແລງນຳມັນເນາະ. ຖ້າເບິ່ງເນາະ ຄລິບຕອນແລງນີ້ປະ ດຽວກູຊິເຮັດຜູ້ເຍືອງ ມຶງອັນຖືຂອງ
ເອີ
ກູເຍືອງເປັນໄດ໋ກູ.
ເອົາແສງອັນນັ້ນໄປເຍືອງຄັກ
ໆ. ມຶງອັນບ້ານນອກຊື່ໆ ມຶງເຍືອງບໍ່ເປັນເນາະ.
ກູຊິເອົາກ້ອງອັນນັ້ນພຸ້ນເລີຍ ເອົາໂກໂປບໍ່ ຫຼືວ່າກ້ອງຕົວນັ້ນລູກ?
ແລ້ວແຕ່ຕົວໃດມັນແຈ້ງ ຫາກ້ອງມັນແຈ້ງກວ່າເນາະ. ຂອງມຶງເນາະ. ມັນຊິຖືຫຍັງ
ແຕ່ມັນບຸບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ແຕ່ຝົນຕົກອີກຕອນແລງນີ້ ຕອນຝົນຕົກແຮງໄດ້ຫຼາຍ.
ຍ່ຽວກໍນະເຮີ້ຍ
ຍັງໃກ້ໄດ້ຂວາຍເຮົາ
ຂວາຍເຮົາຢູ່ພຸ້ນ. ໂອ້ ບັນຍາກາດນີ້ ຢ່າແຍ່ມາ
ມຶງປວດຍ່ຽວບໍ່? <laughs> ໃສ່ຊົງສະລິບກັບຊົງສະລິບອັນເສີມກົ້ນ.
ໄມ່ແນ່ມາ
ໃຜນະ?
ໄມ່
ປີໃໝ່ກໍສຸກ.
ແມ່ນ ເອົາເຫຍື່ອ
ບອບบี้ປີໃໝ່ເນາະ. ເພມາເພ.
ຈົບ ປີໃໝ່ແນ່.
ຍ່າງກັບຄືນນະຜູ້ຊົມ ຖ້າເລາະອັນນັ້ນຊື່ໆ ເລາະເບິ່ງວິວທຳມະຊາດຊື່ໆ.
ສຸກ ບ່າວສຸກອິນດີ້ເນາະ ກັບປີໃໝ່ເນາະ ບອບบี้ປີໃໝ່ເນາະ ທ່ານຜູ້ຊົມກໍຄືຊິຮູ້ເນາະ ແລ້ວກໍຊ່ອງຂອງລາວກໍດັງຢູ່ເນາະ ໄດ້
ผู้สาวบ้านบึง
ซับผู้ติดตามหลายกว่าคำแสง
บ้าน ต่างลาง แกงหน่อไม้
เป็นแฟนระวัง
ได้แกงหน่อไม้
หาสาวบ้านต่าง
ใหม่กับแกงเห็ดเพาะ
นี่เร็วเร็ว
ใส่อินดี้
นั่นแหละอินดี้
โอ้โห สื่อกันเนาะ
ไปคลิปยังนี่
หึ
ไปดิ
มันรอบ้านเจ้า
ลิ้นซื่อๆเออบ่าวสุกเนาะสุกคนมักม่วน
ได้แกงเห็ดเพาะ
<laughs>
หมดแล้ว
โอ้เบิดบ่ได้ไปหาต้องไปหา
เลิกเลิก
เบิดตะหึง
ถ้าเจ้าบอกขอเป็นแฟนระวังจะเสียใจเด้อ
ต้องไปหาแล้วเจ้า นี่ไปทางหลังเจ้า น้าสาวเจ้าบ่ บ่นิว
โอ้ยหมุดแดงไผ่ครบตีนเขา
น้าสาวเจ้าบ่
แม่นมาสิล่ะแม่นแม่น
แม่นแม่นบ่ถามเบิ่ง
แม่นแต่ว่า
บ่แม่นนะ
สาวบ้านต่างๆเนาะสาวบอบบี้
บ่แม่น
แม่นปีใหม่
ปีใหม่
สาวปีใหม่อ้าว <laughs> ลืม
มึงเว้าหยังซะกิน
<laughs> สาวบอบบี้
คนละคนกันบ่บีอยู่เพื่อนมาเลยว่า
บ่แม่น
แม่นนะสาวเจ้า แม่นบ่ น้าสาวจะมาใส่น้าสาวจะกินหยังตอนเพล
ฮะ
โอ้โห
หมดเลย
หมดเลยไปนะ เขาในปะ
หมุดหลาย
บ่ได้บ่แม่น่ะสาวเจ้า ได้เห็ดเพาะบักลายๆหนึ่งพัน
มันบ่หลายมันหน่อยเดียวเอง
อาก้อยลมเช้าเนาะ
เอาอยู่ไส
อยู่หน้าคนที่บุกบ่ไกลๆ
เอาบ่ได้ล่มเฮา
ที่รถจักรฮอด
ให้มันล่มกันก็ได้
ขี่รถก็เหาะแล้วว่า
<laughs>
ย่างไปก็เหาะคือกัน
เฮามีคนล่มดอก
บ่เหาะบ่ย่างไปหั่น
เนาะอินดี้
เด้ต้องมาข่อยเด้
แม่นบ่
ย่างไปเฮิง
มาตัวแม่นะ
อินดี้เด้อสิล่มอินดี้เลย
เออ
เอาไอ้
เออวันย่าง
อันนั้นซี่ซะ
ต้องย่างออกกำลังกายแต่มันจะบ่
ตีต้นมาข่อย
พูนเนาะบอบบี้เนาะ
ไม้พวกเจ้าได้ที่มาเอามาข่อยนี่
สาวบอบบี้ ห้องมันแล้วขาดออกเท่าไร สิซอยมันสิซอยมันอยู่บักซีกะ
30 ล้านมา 30 ล้าน
ผู้สาวหน่อย บ่าวติ <laughs>
ตกเลยนิว
โดดเลย
ตกเลยนิว
โอ้ย
แน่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 หมอ
โอ้ลูกข่อยตีตัวด้า
เอาเลยเลย
ครับ โดนนั่น
จักปีเลยมา
ปีกว่าแล้ว
ฮะมาขึ้นได้เลย คือบุกแซงเลย
มันแทงแก่งแก่งกว่า
อืม
มันโดนเปิดซิกนะหาเบิ่งที่หา
แม่นบ่
เออ
นี่แหละบ่นี่แหละ
นี่แหละสิมันในบักซี่นี่
บ่แม่นอีกตัวหนึง แต่ว่าบักกี้บ่จาก
สิมันในเจ้าซี่นี่แหละ
แต่บอกชี้อยู่นี่มันอบกินเลยละ
อย่าหายกันติวะอยู่นำกัน
เอ้ยมันอาทินกู
<laughs>
หมอนี่เป็นเสือนี่เลย
โดไปใส่
โดไปใช้โด โด
ไปสอนกุ้งไป
ต้นกุ้ง
มันจึงได้กินกุ้ง ก้อยกุ้ง
มืออื่น
ได้บ่
มือหนาก็ตี้
มื้อนั้นก็
โอ้ยไหลอยู่ได้เนาะ
ฝนตกได้อยู่บ่
น้ำขึ้นแล้วปะจ๊ะ
สุกเข้าไปในสิถ่ายอันนี้นี่ถ่ายปกนี่ เอายืดดีๆเพิ่ง หนึ่ง สอง โอ้ แต่สั่งอะไรผู้ชมเขาสิอยากเบิ่งเนาะ มึงแต่ท่ายืนกะ
โอ้
บรรยากาศหลังฝนตก
คักดี
บรรยากาศยามแลงพู้นอยู่เบิ่งพู้น
คักดี เขาจะพาไปยังเขียดมาเลย
ท่านผู้ชม นี่เฮาก็มา
ได้อยู่เนาะ
จะไปอยู่บ่
ไปแล้วเว้ย
อยู่ใช่อยู่แถวนี้เหรอ ไปเยื่องหาหรือว่าอยู่
พู้นแหล้วผู้ไปพู้นโล
ต้องไปไกลๆหูแถวหูยังที่ไหนพูน
แถวแคม
แค
ป่าพวก
มดงคนเดียว
สั่งเฮาไปมื้อนี้เด้
ไปแคมแถวนะฮะ บ่สุด
นอนสุก
หยัง
ไปเยื่อง
เป็นหยัง
คันเป็นยังเขียดหัวไกลหลาย
โอ้ไกล
อยู่
ยัง
ซ้ำใช่
พูนเบื้องนะพู
ข้ามมันอันน้องเขาไป
เด้แนมไปผู้ป่าตัวนั้นผู้แถวป่าตัวนั้น
ไปยังอยู่ป่าเลยทุ่งนา
ประมาณแถวอยู่ตรงหน้าแต่ว่าแถวนั้น
มีพี่บอก
บ่มีหรอก
จักแล้ว
พี่ตะเมาะ
แต่ว่ามันไกลไดขามน้ำขามน้ำลุย
เออ
น้ำได้ไปอยู่บ่
เพียงมันบ่เพียงสิบัวน้ำเนาะฝนตกมันเกิด
มันได้จะว่า
อยู่น้องฮะ
เออจะไปสอนแต่ว่านอนอยู่เหมือนนี่เนาะ
ว่า
ย่างจนปวดปวดขาปวดแนวไกลนะ
เพียงนี้ฮะ อย่า
พาน้องตัวเฮาไปมื้อนี้นะบ่สุก
ปี
เออ
กู
เบื้องนะผู้ใดโค้งไปเบื้องนั้น
เพิ่นนึกว่าสิเลาะหยังน้ำทงแถวนี้ก็บ่มีเนาะ
แล้วนี่มันมีตอเฟืองนี่มันมีอยู่หรอ
ก็เฟื่องอะไรคุบเอาให้ม่วนแล้ววะ
มันยังบ่เห็นตามัน
บ่เห็นตากระยางหัวก็ให้มันโดดแล้วก็แล่นใส่
ผู้ใดเฮาก็เข้าตีนดอนตัวนั้น ทางเสียงมันฮ้องเอาแล้วตะเลย
มื้อนั้นเด้อย่าบ้านตะมุมันยังแหลกได้หลายแต่ว่าอยู่พุ่นไหนอยู่พูน
งม งมเอาเครียดนั่นอยู่น่ะ
เออ
พูด
เอายามสาวๆเราไปหาเห็ดค่ะ มันขึ้นแบบยามขึ้นฝนตกยามเสาร์นี่นะ
กี่มันนี่มันกี่เด้อ
นี่แหละท่านผู้ชมบรรยากาศเนาะยามแลงๆ
ตัวได้อีกอันนี้
นั่งลงบ่ นั่งลง นั่งลงดีๆเอาหมอนี่เฮ้ย
ไอ้ดี เฮ้ยซุกอะไรข้างๆเป็นยังคะซุก
จบแล้วนะ จ้ะมันสิเหือนนะจ๊ะ
มันบ่ครบบ่สุก
แสดงว่าดังอยู่
มันอายคนนี้ด้วยค่ะนี่จะหูจักบ่
แสดงว่าดังอยู่ต่างประเทศ
นี่เลยค่ะ
เอากู
มือกล่องเลยค่ะ
ไอ้หูเชยเห็น
ผู้แล้วบอกมันกี่นี่ เจ้าฉลาดเนาะ ถ้าเจ้าบอกขอเป็น
อาหารเด้ล่ะ
ไอ้ชั่ว
บ่แม่น
แม่
บ่แม่นบ่าวลาวเด้อฮะ
เจ้าเป็นบ่าวไทยบ่ถามเบิ่ง
บ่าวลาวคนอินดี้เด้อฮะ
ยังนี่มันคือเป็นจังซี่วะ
เออว่ะ
อ่ะ เตอร์คอยอะไรเนี่ย
อะไรแหละ พอแล้วบ่ขึ้น
2,000 นิ้ว
ตอนนี้ยั่วให้เด็กน้อยเหาะเนาะอาก้อย
2,000นิ้ว
อะไร
เอาได้ล่ะยะ
บ่ฮอ
<laughs> สิเหาะอีหลี
อย่าไปห่อได้ กินมาทางนี้
บ่ตกแน่แนว
เออมันสิเหาะเอ้า
ห่อได้บ่
ไม่
ลองเบิ่งเหาะลงมา เหาะลง
นี่ตี
เออ
เหาะโลดสิดีให้
<laughs>
แต่เขาไปปู
เออ
จะเตะมาได้บ่
มัน สิเหาะอีหลีเด้อ
เตะเบิ่งมา
หัว
นิวนิว
เห็นบ่อย่าเฮ็ดมัน
เด็กอะไร
แต่ว่ามันบ่ครบหรอกสองโตค่ะ
มันงามซื่อๆ
เออมันว่ามันหยอกเจ้าของซื่อๆนะว่ามันบ่กัดอันนี้ มันบ่กัดกัด
เราจะเฮ็ด ก็เจ็บ ตัวนี้ดิสัน
สัวเด้อมึง
สวยยังหยั่วตีมากับสวนนั่นนี่นะ
สัวเหยาะ เหยาะเด็กน้อย อื้อหือ
ส่องได้นี่ตามเบิ่งส่องได้บ่สิ
สบายดีช่องเขาแม่
น้องสวัสดีนะน้อง
เออสบายดีแม่
ม่วนๆเบิ่งคือเจ้าเคยเปิดคลิปเองค่ะ
สบายดีกล่องเบิ่ง
นิว
สบายดีกล่องแม่
ลองเบิ่งเอา บัดเดียวเอา บัดเดียวจอโลด
อ่ะอายเอาสวัสดีไหม
ทักทาย FC คำแสง
สองสาม
บันพี
สวัสดี
เอาดินิวหนึ่ง
อ้าว
เอาสี
เอาไหม
สองสาม
ข้าวเนี่ย
ฮะ
ไอ้คนแล้ว
อะไร
สีข้าวแล้ว
มันคำ
สีคำก็เปิด
สิค่ำแล้ว
มันสิเกี่ยวกันยังเนาะ
เออค่ำ
น้อยเดียว
เอา
ก็ค่ำ
หนึ่งไป
ม่วนๆเบิ่ง
เอาสบายดีเอา
สวัสดี
เออชื่อหยังแหละ
พ่อแม่พี่น้อง เอาแนะนำสิ
ชื่อน้องนิว
น้องนิว
อายุจักปีแล้ว
อายุ4 ปี
40 ปี
อายุ4 ปีเขาเฮียนของปอได้น้องเอาเบิ่ง
อืม
เขาเฮียนของปอ
เอาไหม
ปอยังอนุบาล
เฮียนปอได้เลย
อนุบาล
อ่า
อื ม
เข้าอยู่นี่บ่
อนุบาล
เอออยู่นะคะเดี๋ยวผมไปเฮียนกับแม่
เอาดิ
อึ้ง
กบหอก
กบ พูด
ถ่ายคลิปสไตล์นี้อีกนี่เอ้า โอเคโฟนจะแก้ต่อ
กบห้องท่านผู้ชม อ่ะ กบห้องท่านผู้ชม เอานี่แหละท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละท่านผู้ชมลิ้น พาท่านผู้ชมย่างลิ้นอยู่หลังห้องเนาะ เฮาก็ สิถ่ายแบบ ธรรมชาติบ้านนายามแลงนะท่านผู้ชมฟังเสียงกบเสียงเขียดฮ้องเนาะ ก็บ่มีหยังหลายท่านผู้ชมคิดฮอดคิดถึงกันคือเก่าเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้หยุดไว้ส่ำนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ ฝากท่านผู้ชมเนาะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คำแซงแหน่เด้อเนาะ บายท่านผู้ชมคิดฮอดคือเก่าเนาะ บาย
นอนนั่นนี่เนาะ นุ่งพอเดียวย่านแหละ
บ่ได้ยะกับโต๊ะแอวเนาะไอ้
มันใหญ่ หายากติ้วเลยครับจุก กูเบิ่ง นั่งคือเจ็บก้นเนาะ
นี่เนาะท่านผู้ชมหอมขี้ควายขี้งัวเลย
คำซีเบาแต่ตลกแม่ง
หอมฉีดด้วย
ได้กินได้ธรรมชาติท่านผู้ชมแบบได้สูบกินนั่นหอมขี้ควายขี้งัวเนาะ
เอาคำกูไปบอกเลย ตลกเนาะคุณมี
เขาเมาลายเนาะ บ่แม่นตลกมันเว้าบ่มันเลือเสือโพดอะ
แล้วก็ไปตาหัวอีกเนาะ
ป๊าโธ่ท่านผู้ชม
เว้าแบบเลือเสือแล้วมันสิตลกตัวนะ
คักอะไรยามแลงอยู่
มันเสียงเกาะ
ฟังเกียนเสียตะเกียตะแอก
อันโทรศัพท์กูนะมั่วคือตาโดนบีบไปสัน
แม่นบ่
ที่ได้องยาบด36,000
เลขหกโต
เลขห้าตัว สี่ตัว
ห้า คือบ่บอกกูว่าสิซื้อนะให้เขาซื้อเลขสี่โตให้กู
โอ้บ่ได้รวยดอก
โอ้
ง่ายสุดแล้วเนาะ
นี่แหละท่านผู้ชม ยามแลงเนาะ
ดีเลยนะมึงก็อวยพรกูถือผู้เดียวนี่
วิวงาม
ถ้ามึงซื้อมึงก็อวยพรกูกูอวยพรจักทีจะให้ถือไปดีนะ